เยเบอร์รี่เอามาให้ฉันเลยนะ ขอเขาไม่ให้แล้วกันนะ ส่วนหมวกอันนี้เหรอ เบอร์รี่ก็เหมาะกับเธอดีนะ งั้นฉันให้เธอแล้วกัน งั้นฉันได้เยอะเกินไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นจะได้ให้ เอามาให้ฉันแบบนี้เลยนะ ฉันไม่ให้คนกิเลสมากหรอกนะ พีช ฉันให้เธอ นี่ขอบใจมากเลยนะ ขอบใจมากเลยนะเพื่อนรัก ไม่เป็นไรจ้า โหสวยที่สุดมาเลยของโปรดเลย เคนทำไมนายไม่ให้ฉันน่ะ ฉันแฟนนายนะ ฉันยังไม่ได้บอกตกลงเลยว่าจะเป็นแฟนกับเธอ เฮ้ยพูดอะไรนะเขาให้จับคู่ไปทำอันนี้ จับได้แค่สามคู่ พีชเธอจับกับฉันได้ไหม เอาสิ เบอร์รี่เธอเก่งใช่ไหมอ่ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกนะแต่ฉันก็อยากลองน่ะ อยากได้เยลลี่ไหม เอาเลยเบอร์รี่ ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลองเอาเอง คนเราก็ต้องมีได้ไม่ได้บ้างแหละ มา ฉันลองนะ ฉันอยากได้เงินน่ะ ไม่ใช่สิฉันอยากได้ตุ๊กตาพูดผิดอีอีได้เยลลี่แล้วที่เธออยากได้เบอร์รี่ เย้ทุกคนทุกโอกาสมีสองรอบ งาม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 อันนี้ให้เธอนะเธอจะได้เอากลับบ้าน โอเค ไอซ์เราไปกันปะเขาบอกสามคนนี่ เอาเลยครั้งละสองนะ ฉันอยากได้ตุ๊กตา ไม่ฉันอยากได้ขนมอันนี้มากกว่า ขอกดเลยแล้วกัน หวังว่าจะได้นะ เฮ้ย ฉันได้เพชรจริงเหรอ My God รวยแล้วอีอยู่นั่นได้เพชรได้ไงอะทุกคนมีโอกาสสองรอบเพราะฉะนั้นขอลองอีกรอบแล้วกันขอบ้างแล้วกันนะ ฉันอยากได้ขนมแต่อยู่ดีๆฉันจับได้เพชรเฉยเลย เย้ฉันได้ขนมที่เธออยากได้แล้ว พวกเราโชคดีใช่ไหมยามพวกเราแลกกันไหมล่ะจะได้กินกัน เอาสิ มาคนละสองเนอะหนึ่งสองอ่ะ นี่พวกเธอ ย่ามย่าม thank you อันนี้ของพวกเธอสองคนย่ามย่ามขอบคุณนะ พวกเราไปกัน พวกเราต้องได้ทั้งสองอันชัวร์ เธอเล็งอะไรอ่ะ ฉันเล็งเงินอยู่แล้วสิ ฉันต้องจับรอบเดียวเพื่อรวย แต่รวยมันไม่ได้แลกด้วยความสุขนะ เฮ้ยทำไมฉันได้เนี่ย โอ้แล้วคีบไม่ลงด้วย อะไรเนี่ย เอ้ยเธอคีบไม่ลงฉันต้องคีบลงสิจ๊ะ ทำไมฉันจะคีบไม่ลง ต้องได้ต้องได้ มาร์ชเมลโล่เนี่ยนะแย่มาก ไปหาในบ้านก็เจอแล้ว ได้อะไรเนี่ย อย่างกาก เงินต้องได้สิทำไมไม่ได้เหมือนนั้น เอาอลี่ อลี่เรามาแลกของกันไหม เธอให้ฉันก่อน โอเค ย่ำ ฉันเอาด้วย ย่ำ ของเยเบลลี่ก่อนด้วย ย่ำ ย่ำ อย่าลืมให้พลังทั้งสี่คนด้วยนะ เอาไงดี ไม่ให้หรอกไว้โดนหลอกแล้ว อ้าว ก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ ทำแบบนี้ได้ไง โอ้โห ถือว่าเธอจะถึงเธอจะเป็นนางเอกแต่เธอไม่มีสิทธิ์สั่งเพื่อนนะ จ้าจ้า พวกตัวประกอบ นางร้ายเอ้ย เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ผมละเหนื่อยใจกับแก๊งพวกนี้จริงๆทะเลาะกันอยู่ได้ เลนเรามาแข่งกันไหมว่าใครจะชนะ เอาเด็ฉันดูด้วย มา ชึบชึบชึบ เอาเนี้ยกันอี yes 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 เย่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 เคนดูมี energy เยอะมาก ขอลองอันนี้แล้วกันนะไม่เคยลองเลย เขาให้ลองเขาไม่ได้ให้หลับจ้า 2 1 ไป หวังว่าเย็นเย็นนั่นหลับแล้วจะไม่ได้ดีกับผมแล้วกัน ชึบชึบชึบ ไม่นานจังเลยนี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้หลับอยู่ พี่มียินนั่นมันได้ดีกับผม เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทุกคนรักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ข้างนี้เมื่อไหร่เสร็จเนี่ย